วันนี้แบงค์จะมารีวิวกรอบแว่น Prada และก็เลนส์ของ Nikon นะครับปัญหาที่ลูกค้าเข้ามาครับ1นะครับอยากได้แว่นแฟชั่นครับตัว Prada ที่มีขาสามเหลี่ยม triangle นะครับอันดับ2ครับอยากได้เป็นเลนส์ที่บางครับถนอมสุขภาพตาครับถ้าเป็นกรอบของ Prada ครับรุ่นนี้ขายดีมากเลยครับ VPRA 53 นะครับสวยมากแต่ที่สำคัญสายตาของลูกค้าท่านนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะมากๆข้างหนึ่ง750 ข้างหนึ่ง700นะครับลูกค้าอยากได้แบบเลนส์เบาๆและบางครับเราเลยแนะนำเป็นตัวของเลนส์ Nikon ครับเป็น RxClear C CodeNext ครับ Blue Index 1.74 ครับดูข้างๆนะครับ สวยมาก นี่ครับ ล้นมานิดเดียวเองครับงานสวยมากๆเลยครับ coating ของ Nikon นะครับเรื่องของรอยขีดข่วนนะปกป้องได้ค่อนข้างดีมากๆเลยครับลูกค้าท่านนี้นะครับบอกว่าอยากได้เป็นเลนส์ใส แล้วก็เวลามองคอมหรือเล่นเกมนักทัศนมาตรของเราก็เลยแนะนำเป็นตัว Nikon ครับลูกค้าอยากให้ปรับดัดแป้นจมูกครับให้เข้ามาเพราะว่าลูกค้าบางท่านเขาไม่ได้มีจมูกเนาะเราเลยปรับให้ไม่ต้องห่วงนะครับที่ร้านเรามีนักทัศนมาตรและช่างผู้เชี่ยวชาญคอยปรับดัดให้เข้ากับรูปหน้าของทุกคนครับจริงๆแล้วนะครับทาง Manudvans เราอ่ะเราจะดูก่อนว่าลูกค้าต้องการอะไร แล้วก็pain point หรือปัญหาของลูกค้าที่เข้ามาเป็นยังไงบ้าง เราค่อยตอบโจทย์ในเรื่องของการแก้ปัญหาสายตาและแฟชั่นของกรอบนั่นเองครับ